พอฉีดน้ำปุ๊บมันจะเคลือบเลย น้ำจะไม่เกาะผิวเลย มีคราบพอสมควรเป็นงานล้างเบานะครับ ใช้ Yew waxing shampoo นะครับ เป็น Clean and Coat ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก่อนใช้เขย่าสักหน่อยให้มันเข้ากัน ใช้โฟมแลนผสม1ต่อ4นะครับ ใช้โฟมแลนถ้าเกิดใช้ฟองน้ำก็1ต่อ15 ผสมไว้500 ซีซีก็คือแชมพูแว็ก100 ซีซีแล้วก็น้ำอีก400 ซีซีนะครับ ก็เป็น1ต่อ4คราบเบาเราไม่ต้องใช้ตัว ฉีดเลยครับ โฟบิกพอฉีดน้ำปุ๊บมันจะเคลือบเลย น้ำจะไม่เกาะผิวเลย นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ลดลงไปเท่านี้ ไม่เปลืองครับ